กรมการค้าภายในนำโดยนายพิชัย นริพพันธ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้มอบหมายให้นายจิรวัฒน์ อรัญญกานนท์นะคะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการจัดกิจกรรมนะคะงานธงฟ้ากระตุ้นเศรษฐกิจกรุงเทพซึ่งมีผู้ผลิตนะคะผู้ประกอบการกลุ่มเกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะและผู้ประกอบการรายกลางและรายย่อยนะคะ เอส เอ็ม อี นำสินค้าอุปโภคกว่า หนึ่งพัน รายการมาลดสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ จำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนภายในงานโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะคะอีกทั้งยังมีสินค้าไฮไลท์ทั้งไข่ไก่นะคะน้ำตาลทรายน้ำมันปาล์มข้าวหอมและก็หอมหัวใหญ่นะคะจำหน่ายในระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ณบริเวณสนามกีฬาคลองจันทน์นะคะเขตบางกะปิกรุงเทพมหานคร
ก็นำเรียนอย่างนี้ครับว่าอย่างแรกเนี่ยต้องขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านแพทองธารชินวัตรนะครับท่านได้มีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจก็คือเงิน หนึ่งหมื่น ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มผู้เปราะบางนะครับโดยในนามท่านรัฐมนตรีพิชัยนริตพันธ์เนี่ยนะครับกระทรวงพาณิชย์เราก็มีนโยบายที่จะ สอดรับสอดประสานสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลนะครับนั่นก็คือการ ช่วยในเรื่องของการลดค่าครองชีพนะครับงานวันนี้ชูใจวัยเก๋าเราก็นำสินค้ามากกว่าห้าร้อยรายการนะครับประมาณเจ็ดสิบบูธมาจัดงานเพื่อลดค่าครองชีพให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็กลุ่มเป้าหมายเราก็สำคัญครับวันนี้พี่น้องโดยเฉพาะกลุ่มแรงงานกลุ่มที่มีรายได้ขั้นต่ำนะครับวันนี้การเคหะก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย ที่จะมาจับจ่าย ซื้อของนะครับวันนี้สินค้าเราเนี่ยกว่าห้าร้อยรายการก็นำเรียนว่าเป็นสินค้าที่ส่งตรงจากโรงงานนะครับดังนั้นเนี่ยจะเป็นสินค้าราคาถูกโดยเฉพาะเราก็จะมีพวกสินค้าอุปโภคบริโภคทำความสะอาดในห้องน้ำเอ่อเรื่องของสินค้าอาหารอะไรต่างๆพี่น้องก็มาจับจ่ายใช้สอยได้ส่วนสินค้าไฮไลท์เราก็มีสินค้าที่สำคัญอย่างพวกข้าวน้ำมันนะครับน้ำตาลวันนี้ค่าไข่ไข่เราก็นะวันนี้เราเอ่ออย่างน้อยก็ หนึ่งพันห้าร้อย แผงนะครับแล้วก็ทั้งหมดก็พร้อมที่จะใส่เติมขึ้นเรื่อยๆนะครับก็หวังว่ากิจกรรมโครงการที่นำมายังพื้นที่เขตบางกะปินะครับจะได้ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายการเคหะนะครับมาลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะครับนำส่วนต่างที่เหลือเงินแล้วก็ยังมีไปจับจ่ายใช้สอย <laughs> อย่างอื่นนะฮะก็ถือว่า ผมคิดว่าโครงการนี้ก็มีประโยชน์นะครับแล้วก็สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลด้วยนะครับในเรื่องของเงินหมื่นให้กับกลุ่มผู้สูงอายุครับ ก็เราจัดสามวันนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่วันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับก็ตั้งใจว่าเราอย่างนี้ฮะกรมการค้าภายในเนี่ยเรามีกิจกรรมอย่างนี้อยู่แล้วทุกปีเราก็พยายามดูสถานที่ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่เหมาะกับเรื่องของการมาช่วยลดค่าใช้จ่ายดังนั้นการเคหะนะครับชุมชนที่มีผู้คนเยอะๆนะครับมีเป็นชุมชนแรงงานมีรายได้ขั้นต่ำหรือว่าเอ่อเป็นแรงงานขนาดกลางที่มีรายได้ระดับปานกลางเนี่ยเราก็พร้อมที่จะนำสินค้าธงฟ้านะครับเอ่อมาลงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอยู่แล้วเอ่อทั้งนี้เนี่ยกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยนะครับเอ่อซึ่งเห็นได้ว่ากรมการค้าภายในเนี่ยจะมีลักษณะของสินค้าธงฟ้าขนาดย่อมอยู่แล้วกระจายอยู่ทุกๆเขตนะฮะท่านทิบดีท่านรองทิบดีก็ทำตามนโยบายท่านรัฐมนตรีอยู่แล้วนะครับเราก็มีอย่างนี้เป็นประจำทุกปีนะฮะแต่ว่าปีนี้ก็จะพิเศษหน่อยคือเราจะมี บูธ ที่ขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยคือประมาณเจ็ดสิบบูธนะครับก็ก็คิดว่าคงเป็นการทดลองดูเรื่อยๆนะฮะอันไหนที่ work อันไหนที่ดีเราก็คงจะทำในปีต่อๆไปครับก็ดูไว้อยู่ฮะดอนเมืองก็คนเยอะนะครับคือด้วยความที่เวลาเราตั้งเจ็ดสิบบูธเนี่ยข้อจำกัดของ กรุงเทพในเมืองมันจะหาที่ยากนะที่ว่างๆแบบครึ่งไร่เนี่ยมันไม่ได้หาได้ง่ายนะแล้วส่วนใหญ่จะเสียค่าเช่าเราต้องการแบบพื้นที่ฟรีๆอย่างเงี้ยแล้วก็เอาบูธมาตั้งก็คิดว่าดอนเมืองก็น่าจะเหมาะสมนะครับแล้วก็เดี๋ยวกำลังดูอยู่ว่าตรงไหนที่ที่ที่น่าสนใจนะครับขออนุญาตเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนชาวเขตบางกะปินะครับ เอ่อก็ ผู้ที่อยู่บริเวณนี้นะครับหรือชุมชนการเคหะก็มาจับจ่ายใช้สอยซื้อของให้หมดไข่น้ำมันน้ำตาลนะฮะก็มาช็อปกันให้หมดนะฮะพ่อค้าแม่ค้าก็จะได้ดีใจด้วยนะฮะซื้อเอ่อหิ้วเอาสินค้ามาก็จะได้ขายได้หมดนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผอนะฮะขอบคุณท่านพงศกรนะครับท่านสกในพื้นที่ก็มีส่วนในการช่วยเราประสานแล้วก็ขอบคุณการเคหะขอบคุณทางสำนักงานเขตบางกะปิด้วยครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตบางกะปิครับ